ปีนี้รู้สึกว่าอากาศหนาวบ้านเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยาวกว่าทุกๆปีที่ผ่านมานะครับ โดยเฉพาะภาคตะวันออก พอหลังจาก ช่วงปีใหม่ไม่กี่วันเนี่ยมันก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ แต่ว่าปีนี้ยังรู้สึกว่ายังหนาวอยู่นะ โดยเฉพาะวันที่พวกเรามาเนี่ยช่วงกลางเดือนมกรา วันนี้พวกเราทีมงานแรดระยองนะครับ มีโอกาสได้มาพบปะสังสรรค์กันในช่วง หลังปีใหม่นะครับ แล้วก็ถือโอกาสพามาดูลานกางเต็นท์ภูสายลมนะครับ อยู่ในจังหวัดระยอง แต่ว่าบรรยากาศคล้ายๆกับทางเหนือนะครับ มันจะอยู่บนภูเขานะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองนะครับ อร่อยไหมอร่อยไหมโอ้ยฝรั่งกินขนมจีน ลานกางเต๊นท์ภูสายลมนะครับ ออกจากตัวเมืองระยองมาก็ไม่ถึง 20 กิโลนะ มันจะอยู่ในโซนของบุ๊กไซด์วัลเล่ทางไปมาก็สะดวกสบายนะครับ รถตู้รถเก๋งก็มาได้นะ สิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นปลั๊กไฟนะเป็นห้องน้ำก็สะอาดนะครับ ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย อากาศหนาวๆนี่ อาบน้ำสบายเลย ส่วนในเรื่องของค่าบริการนะฮะเขาก็จะมีบ้านพักอยู่2หลัง หลังละ 1,500 กับ 1,000 นะฮะ แล้วก็จะมีส่วนของลานกางเต็นท์เนี่ยเขาก็จะคิดเป็นรายหัวคนละ 150 บาท แต่ถ้าใครที่มากันหลายคนนะครับ มาจัดงานเลี้ยงงานสังสรรค์มาเป็นกลุ่มเนี่ยเหมาลานไปเลยจะคุ้มกว่านะครับ 2,000 เนี่ยถือว่าไม่แพง
ตกดินไปแล้ว ตอนนี้เป็นมุมที่สวยงามมากนะฮะ
ที่อยู่ข้างบนด้วยนะคะ แล้วก็ข้างๆด้วย แล้วก็คนรู้จักรอบๆเลยนะคะ ขอให้มีความสุข ขอให้สุขภาพแข็งแรง
เสียงตบมือนะครับ เย็น เห็น อาลา นภาจะนวลดูงามเย็นชื่นน้อยยามเมื่อลมพัดมา นิ่ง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 ไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
เดี๋ยวมันจะตรงป่ะ
เอ้าทำไมมันแหว่งงั้นนะ
ก็ลองปาดดูนี่ แฮะดูไง
ตุ๋ย
โอ้ยเอ้ย ไปดิไปดิ เออมันนิ่มอย่างเงี้ย
วันที่พวกเรามาเนี่ยตรงกับวันเด็กพอดีนะฮะ อุณหภูมิเมื่อคืนนี้ 17 องศานะ ลมแรงมาก เช้าๆนี่ยังไม่หายหนาวเลย เดี๋ยวช่วงนี้ผมจะพาเดินดูเต็นท์นะครับว่ามีแบบไหนบ้าง ตัวนี้เป็นสามเหลี่ยมอลูมิเนียมเน้นกางง่ายเก็บง่ายของผมเองนะครับ แล้วก็คันนี้ก็จะเป็นของ เสียกู้นะครับ เป็นอลูมิเนียมอีกแบบหนึ่งติดตั้งอยู่บนอีซูซุนะ ส่วนสปอร์ตครูเซอร์คันนี้ก็ ติดตั้งเต็นท์แบบเปิดข้างนะฮะของ ช่างสันนะครับ แล้วก็บน Fortuner ของช่างเกตนะครับครอบครัวใหญ่ ส่วนตัวนี้ของประธานป้อมนะครับ เต็นท์แบบเปิดข้างมาพร้อมกับ ตู้กันฝนกันฝุ่น เก็บสัมภาระตัวนี้มีประโยชน์มากนะฮะ เวลาวิ่งพาฝุ่นเนี่ยมันก็ ของเราก็จะได้ไม่เปื้อนฝุ่นไม่แดงนะครับ เวลาฝนตกก็ไม่เปียก มาพร้อมกับ Awning 270 นะฮะเน้นกางง่ายเก็บง่ายนะครับ แบบนี้คนเดียวหายห่วงทั้งกางทั้งเก็บนะไม่ต้องมานั่งยุ่งยากนะครับ นี่มาพร้อมกับความสะดวกสบาย ในช่างตีของเราวันนี้ ยกเต็นท์หลังคาลงมาเต็นท์พื้น ส่วนคันนี้ก็จะเป็นของ
แจ๋ว
พี่เอกนะครับ วันนี้ไม่ได้เอา KZ มาเอารถตู้มาเพราะว่าอยู่ใกล้บ้าน รถตู้ก็มาได้นะครับ
น้ำรั่ว
อ้าว
ทำไม่ดีไงทำเองไอเนี่ยทำเอง
อ๋อ
แต่ไอที่โหวนั่นคือเมื่อก่อนมีแอร์
อ๋อ
มีแอร์ห้อยแล้วผมไปทำแอร์รถใหม่รื้อแม่งเลย เพราะมันไม่มีใครใช้ข้างหลังแล้วไง เพราะแอร์นั้นมันใช้ตอนรถจอดไม่ได้ ลองสตาร์ทเครื่องเขาเลิกออกเลยนี่ยังไม่ได้ป่าเลยซื้อของมาแล้วยังไม่ได้ทำต่อ
ติดแอร์เพดาน
เออ ติดแอร์ เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยที่เยี่ยวอยู่นี่นี่
ของแท้ว่ะ ของแท้
ว่าอยู่ล้อฝั่งนู้นเปียกๆ
เออ
ไม่เหม็นหมอกวะเนี่ย ทำไม
เลเตอร์มาเห็นเรียนนะเลเตอร์ลงมาเล่นได้
เออไม่เป็นไรหรอก
มีตัวแทนไปขึ้นเต็นท์ลูกคู่เลยเมื่อคืน
มีดีๆก็ดีอยู่แล้ว
เมื่อคืนภาวนาให้ฝนตกอะเมื่อคืนอะ
เจอแล้วรอบนึงเขาสุก เป็นผู้ประสบภัยแล้ว
เต็นท์หลังคามียกออกก็ต้องมาขนของแบบนี้แหละ
ชอบลำบาก
ลำบาก เมื่อก่อนตีก็เป็นแบบนี้นะเมื่อก่อนอะ
ลำบากกว่านี้เยอะ
ใช่
อีกเยอะ
เมื่อก่อนอะ เมื่อก่อนก็เป็นแบบนี้อ่ะดูรูปได้แบบนี้
จริงปะเนี่ย
จริงเมื่อก่อนเป็นแบบนี้แหละ
ซื้อไก่มาเยอะ
พี่เกด ไม่ต้องให้หนูดูหรอกหนูเห็นหมดแล้ว
อุ้ย
แก้มยางแน่ๆโดนแล้วแหละแก้มยาง
เดี๋ยวเราไม่ทำอะไรได้ รอยต่อง่ายนะ
ไม่ทำพี่ยังเหมือนเดิม กำลังไม่มี
กล้องอย่างนี้ถ่ายสวยเนาะ
ครับ <laughs>